แม่น
เจ้า
สับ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 
ต่อคลิปสอง
เขามาเต้นเขาไม่ได้มาดูหมอลำสับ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 
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เดี๋ยวเรา คือคุณ
อ้าวคุณแล้วเนาะ เบิ่งในอันกลุ่มบ่อย
เห็นว่าคุณได้ดิ
เอ้าล่ำปะนี่ ผู้ใดสิล่ำเจ้า
ไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์
ผู้ใดล่ำ
ไปเว้าแล้ว
ไปได้ยินดูได้อันสับสับสับเน้น
เจ้ากับอันฮอดีแบ่งกันเว้าเริ่มจังมวนฮอดีเว้าน้ำก็ได้พระองค์บ่เคยเลยฮอดีมันจังหยอกกันนี่นะ
เออ
ให้ไดมอนด์ล่ำให้เจ้ากับฮอดีเป็นคนเว้า
โอเคจบสากนี่ปั๊บ
ครับนี่ปั๊บ
เจ้าไปใส่อีก
นอน
นี่
อีหลีบริการ
เออ
นอน องค์อินนี่ออกฉากเดียว
นอน
นอนในเรื่องหรือว่านอนอีหลี
นอนอีหลีเพราะอาทิตย์ออกฉากเดียวตายฉากแรก
เจ้าออกจากสาม
แต่ว่าพออาทิตย์เล่า ผากเมื่อคืนได้บัด คอยบริการ
ใช่เป็นองค์อินออกฉากเดียวแล้วก็นอน
นอน
แล้วสีนอนบ่ล่ะ
นอนแล้วช่วงตี 3ตี 2ตี 3บัดนี้เตยล่าก็คือไปถ่ายคลิป
สบาย
คือหากินไง
เอาบอกอีกบ่
เอาไหม
เอาลองมาซ้อม
ละขอวันท้าแฟน
ลำก่อนลำไปลำ
ละขอวันท้า แฟนทุกกรรมที่มานั่งเราฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกะลายล้นมาโฮมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้าให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้ยโอ้ยนี่นะ องค์อินทราคือนามข้า และอีกมากมายเทวาและนางฟ้าต่างภาคกันสถิตอยู่
ไหวพ่อทะลูกเลย
มามื้อนี้ มีหลายองค์ยังบ่ฮู้หมดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีหยังสิบอกกล่าวเอิ้นเทวดานางฟ้ามามื้อนี้มีเรื่องแท้อันใดน้อพระองค์ เกิดเรื่องอีหยังขึ้นน้อทั้งฟ้าทั้งสวรรค์ของเฮา ตั้งได้เอิ้นประชุมกันไหมมื้อนี้ครับพระองค์
เอาละพวกเจ้าทั้งหลาย ที่พ่อเอิญพวกเจ้ามามื้อนี้มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว คือตอนนี้เทวดาหลายคนหลายองค์ ได้มืดบุญอยู่เทิงสวรรค์น้ำพอแล้ว ต้องลงไปเกิดในเมืองมนุษย์โลก
ฮะ
เออมันสั่นบ่ต้องลงไปเกิดในเมืองมนุษย์โลกแล้วลูกเอ้ยเออฮะ หมายความว่าพวกผมทั้งหมดมันก็บอกไปเนี่ยอ๋อแต่ได้พอหมายความว่า บอดอกลูกเป็นบางคนบางองค์เท่านั้นก็บอกไปสิ
ฮอดดีต่อว่า
บ่ข้อยก็สิบอกว่า ตอนนี้ นางปทุมมา และนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกน้ำพอ พวกเจ้าสี่องค์ ให้ลงไปเกิดน้ำนางปทุมมา อย่าไปเกิดน้ำนางอัคคีเป็นเด็ดเด็ดขาด เพราะถ้าสิว่าก็คือเบาช่วงนี้
เดี๋ยวว่าช่วงนี้ก่อนช่วงว่าพวกเจ้าเบิดบุญว่าล่ะ
พวกเจ้าพุทธบุญต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกลูกเอ้ย
เขาก็สิว่าบ่ไปดอกโลกมนุษย์มันวุ่นวาย
เออครับพวกเจ้าแบ่งกันเบาเลยช่วงนี้เลย
แล้วฮอดดีน่ะ
บอกกันสมมติว่าเจ้าเบาสิเบาไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกลูกเอ้ย
โอ้ยท่านพระองค์เอ้ย
พอ
พอเอิ้นพ่อบ่
เออพอ
บ่เอิ้นพระองค์บ่เอิ้นองค์หญิง
พระองค์พระองค์ก็ได้พ่อก็ได้พระองค์ก็สิทำแต่ว่าข่อยเนี่ยนำตัวเองมาพอผู้เจ้าเอิ้นพระองค์เอ้ย
พระองค์
หม่อมฉันบ่อยากลงไปดอก มันวุ่นวายเสียเหลือเกิน
เออ มันวุ่นวายพระองค์
เอิ้นพระองค์
โดยเฉพาะ
ด่านก็หลาย
โดยเฉพาะ พระองค์จังไดคืออันคักอันแน่เทเลก มันจ่ายบ่เต็มจักเทื่อก็ว่าไปตัวเนาะ
เอาวันนี้มันเล่นได้หรอ
อืมเออเออ
ด่านก็หลายบ่ดู
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย
ครับ
จังไดมันเป็น
ประมาณนั้น
เวรเป็นกรรมของพวกเจ้า พวกเจ้าก็ต้องลงไปเกิด ตอนนี้นางจันทาอุ้ย นางจันทามารับเรื่องหยังเรื่องที่แล้วตัวนี้ นางอัคคีกับนางปทุมมาได้ทำพิธีขอลูกน้ำพอ
เออ
พวกเจ้าสี่คนเด้อ สี่คนเนี่ยเนาะพวกเจ้าสี่คนเนี่ยดีกว่าเนาะพวกเจ้าสี่คน
แม่น
ให้ลงไปเกิดในนางปทุมมาอย่าเกิดในนางอัคคีเป็นเด็ดขาด เอากันสวด
เอาสี่คนใดลาพระองค์อยู่นี่บัก
บอมันสิบอมันสินั่งเป็นแถวเด้
พวกเจ้า
ฮะ
เขาบอกให้นั่งร่วมกันได้ซุ่มเฒ่ากับซุ่มเล็กหน่อยก็บอกให้นั่งร่วมกันเด้
เอาสี่คนเขาก็บ่รู้ว่าผู้ใดสิลงไปเกิด
บอสี่องค์
สี่องค์บ่สี่ตน
พวกเจ้าสี่ตน บอก
ตนนี้ <laughs> ตนนี้เป็นผีก็เป็นพญานาคโอ้
พวกเจ้าสี่องค์
เจ้าคือว่าอยู่ในนี่มีอยู่สี่
พวกเจ้าสี่องค์เออ
คือบ่ได้ว่าอยู่ในนี่มีสี่ตนที่สิลงไปเกิด
บอกเขายี่สี่แหมพวกเจ้าสี่องค์
เออ
ให้ลงไปเกิดในเมืองมนุษย์โลกได้ลูก
เขาสิรู้ว่าผู้ใด
โอ้คอยซี่แหม
โอ้
บ่สี่ได้บ่
เออ เขาก็สิพนมมือพร้อมกัน
บ่ฮู้อยู่แล้วพวกเจ้าสี่องค์ฮู้อยู่แล้ว
เออ เพราะว่าเขานั่งสี่คนผู้เจ้าก็นั่งสี่คน มันสินั่งเป็นฟังไผฟังมัน
อยู่เทิงสวรรค์มีชื่อบ่ล่ะ
โอ้มันหลายคนอยู่เด้ออกน้ำได้มึง
บ่เขาสิเฮ็ดให้ดอกบ่ยากอือ เขาสิเฮ็ดให้บ่ยาก เจ้าลงคลิปแล้วบ่
เจ้าก็บอกว่าพวกเจ้าสี่คนเบิดบุญโอ้บ่ล่ะ
มื้ออื่นก็บ่ได้ถ่ายดอกโปสเตอร์นี่พายุเข้า
เอ้าเขาให้ถ่ายโปสเตอร์มื้อใด
เอ้าว่าวันที่หก
มื้ออื่น
ผู้ใดว่า
ลูกพี่เจ้าตั่ว
ในกลุ่มเขาบ่เห็นว่าจังได
จัก
บ่มีในกลุ่มเลยล่ะ เอ้าเขาบ่ได้ถ่ายเด้อเขาบ่มีสูตร
คือบอกค่อยแท้
เขาบ่มีสูตรแหม
มีเลยครับพ่อเพื่อนบอกว่าวันที่6ครับ
ในกลุ่มเหรอ
แม่ครับในกลุ่มใหญ่
จริงเหรอข้อหน่อยที
แม่ครับ
เน็ตหน่อยคนเบิ่งหน่อยๆก็บ่เป็นหยัง ตอนนี้คนยัดบ่รู้สิเบิ่งช่องไหนเนี่ยหลายคัก
แม่น
ยอดวิวบ่พอร้อยก็ยังมีอยู่
คนตาลายแล้วมันหลายแห้ง
80 อุ้ยข่อย30ท่านได้ติงอยู่นี่ แต่ว่าบ่เป็นหยังเฮาถิ่มได้นะเขาสิมาเมืองดอก
อยู่เป็นแบบนั้น
เอาแล้วแล้วบ่เนี่ยเกิดไปนี่
เอาคืออันแดดครึ่งหนึ่งทั้งหนึ่งแดดทั้งหนึ่งฝน โอ้ยอันข่อยบ่มีสูตร
เฮ้ยการ
ฮะ
ไปเกิดไปนี่
เอาข่อยสูตรข่อยสิแล้วท่านบ่ล่ะ
ไล่สดบ่คือโดนแท้
ถ่ายต่อคลิปต่อคลิปอันนี้ลงก็สิถ่ายต่อ
บ่ที่ โอเคว่าแม่นไล่สดตะโดนโดนผมเลย
อันนี้คลิปนี้ลงก็สิต่อไปอีกคลิปหนึ่ง
โอ้ย
ฮัลโหล
เพิ่นสิได้ซ้อมมัน
สูตรเขาสิแล้วบ่ล่ะเขาคือว่าถ่ายโปสเตอร์มื้ออื่น
จุลมณีไว้เด้
ถ่ายบ่ล่ะแล้วบ่ล่ะ
แฟนลูกแตนดีใจมากล้น
เออๆๆโอเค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 
แสนดีใจมากล้น
โอเค
แฟนล้นลังในสนาม สาวงามๆสวยๆอยู่ไทย
มันนี่ลงไปเกิดเป็นหยังบัดนี้ไอ้ต้น
ตอนคอยเสียฮะ
ต้นนี่บ่ทันลงไปเกิด
บ่
ต้องพวกนั้นตายแล้วจึง
พูดแล
ไปเกิดซุ่มฉาก 10
้วเกิด ฉากสิบไปยังสิได้เกิด
บ่ฮอดดอก
บ่อันนี้ก่อนลงไปเกิดบ่เนี่ยอันนี้
กุมารเฒ่า
แม่นกุมารเกิดลงไปเกิด
บ่สมมุติว่าอันนี้แล้วแหม ลงไปเกิดเป็นหยังบัดนี้
ก็เป็นอันกามันสิมีขานเอกสากสองสากเป็นต้นจำปาตายพุ่นไปเกิดนำฤาษีพุ่น
สวัสดีค่ะ
สาก10ไปหาฤาษีบัดนี้จ้า
จาก ท่านมีเหตุกินอยู่กินกาแฟมัน กาแฟอยู่หั่น
บ่ทันได้รู้ว่า ฉากแรก พ่ออาทิตย์ออกกับแม่รุ่งแม่นบ่
ผู้ใดเป็นตาเป็นเน่นเป็นตาเป็นใหญ่
เอาข้อยลงคลิปไปแล้วเคมคือว่าอั่น งานสิเข้าอิหยัง
งานสิเข้าอิหยัง
อันผู้ใดเป็นตาเป็นใหญ่ป่ะ
ตายายกับพ่อยุทธกับแม่ติ๋ม
พ่อยุทธก็แม่ติ๋ม
เออ
พอยุดเลยบ่พอยุดเป็นจริงเป็นตาใหญ่
เฒ่าเอ้ย
ห่าลางมื้อ
อุ้ยผู้ใดเป็นฤาษีกับเน่นมัน
พ่อใหญ่แหลมกับ
พ่อแหลม บักคำหลวงกับบัก
คำหลวง
เงาะน้อย
หั้นมื้อใดพ่อยุทธขับรถเมื่อยกับอ้ายกานต์
อันนี้ตลกเลย
ลงมาเป็นตะพ่อใหญ่
ผู้ใด
เจ้า เอาพี่น้องเราพ้อกันคลิปหน้าครับ